วันศุกร์นี้นะคะผบ.ตร.จะแถลงสรุปสำนวนคดี 15 คดีที่ตำรวจจะเอาผิดกับแอมสรารัตน์หรือที่หลายๆคนเรียกเธอว่าแอมไซยาไนด์ค่ะ คดีนี้เริ่มมานานกว่า 2 เดือนแล้วนะคะสำหรับเส้นทางการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่ามกลางปริศนามากมายว่าจะทำคดีนี้อย่างไร เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะแอมไม่เคยยอมรับสารภาพว่าเธอใช้ไซยาไนด์เพื่อฆ่าคนถึงแม้จะเป็นคนใกล้ชิดที่พบกับเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตท่ามกลางคำถามก็ตามทีค่ะ และตำรวจก็ยังขาดประจักษ์พยานที่จะมาชี้ชัดได้ว่าแอมใช้ไซยาไนด์ฆ่าคน แต่การแกะรอยของเจ้าหน้าที่ตำรวจจนไปพบว่าเธอสั่งซื้อไซยาไนด์มาจากที่ไหน ไปพบลักษณะพฤติกรรมซ้ำๆที่เกิดขึ้นกับบุคคลใกล้ชิดของเธอหลายๆคน และการสอบปากคำที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เข้าไปสอบในพื้นที่ราชทัณฑ์ด้วยตัวเองตามการร้องขอของแอม ก็ทำให้ตำรวจค่อนข้างมั่นใจค่ะ ว่าสำนวนในคดีนี้ที่เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่สาธารณชนให้ความสนใจมาตลอด 2 เดือน สำนวนจะไม่อ่อนถึงแม้ว่าเธอจะไม่ยอมรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนก็ตามทีนะคะ แต่มันก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทีมทนายความของแอมพยายามจะหยิบขึ้นมาต่อสู้ก็คือการยุติการตั้งครรภ์ของแอมในช่วงที่อายุครรภ์อยู่ที่ราวๆ 6-7 เดือนค่ะ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เธออยู่ในเรือนจำและต้องให้ปากคำกับเจ้าพนักงานในชั้นของการสอบสวนทำสำนวนคดีนะคะ ทนายความตั้งข้อสังเกตถึงการปฏิบัติต่อแอมว่ามีผลต่อการเสียชีวิตของเด็กหรือไม่ เรื่องข้อเท็จจริงในการเสียชีวิตของเด็กในท้องก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ค่ะ เพียงแต่ก็มีคำถามจากคนในสังคมส่วนหนึ่งว่าแบบนี้จะทำให้สำนวนคดีหมดความน่าเชื่อถือไปหรือไม่จากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะดิฉันคุยเรื่องนี้กับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ คุณโกศลวัฒน์อินทุจันยง คุณโกศลวัฒน์มองว่าไม่มีปัญหา เนื่องจากว่าความผิดที่เกิดขึ้นต้องแยกออกจากการแท้งนะคะ ความผิดเกิดขึ้นสำเร็จแล้วค่ะ การแท้งมาเกิดขึ้นในภายหลัง ในช่วงที่แอมอยู่ในการดูแลของราชทัณฑ์ไม่ใช่พนักงานสอบสวน ดังนั้นการจะบอกว่าการแท้งมีผลต่อสำนวนคดี มีผลต่อการดำเนินคดีหลังจากนี้หรือไม่ ในมุมมองของอัยการคงจะไม่เป็นผลค่ะ